สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะโลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่ 221 นั่นเองก็เมื่อหลังจากEP ที่แล้วเนาะก็กำลังจะจัดการกับหลานของไอหยวนเฟิงเอ้ยหยวนชิงใช่ไหมอะไรอย่างงี้ แบบว่าพาแบบหลอกล่อให้มาข้างล่างเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อกับ reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน EP ที่ 221 นะครับ
ตอนที่ 221 หน้าผาเซียนขาดสนามรบเซียน
เซียนขา
อย่าฆ่าข้า ข้าเป็นหลานของหยวนชิง ท่านปู่ไม่ปล่อยเจ้าแน่
อ้าว
เอา
นั่นแหละ
อีกไม่นานปู่หลานก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เออ อุ้ย
เออ
ถอย
เฮ้ย
ฟ้อง
ไม่ไป
ไปไหน
โอ้เครื่องรางนี่ปกป้องดวงจิตได้
จบดวงจิตก็ไม่มี
หยวนเฟิงไร้ค่าไม่สมกับที่ล่ำลือ เล่นพักเล่นพวกก่อหายนะ
โอ้โห
แฉ
ทายาทจึงสละไว้
ประจาน
ออกข่าวนะหนึ่ง
อาณาจักรเซียนสนามรบเซียน
เอ๊ะให้ช่วยไหม
ถอยไป ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะเข้ามายุ่ง
เออกูไปก็ได้
เออกูไปแล้วกันกูถามดี
โอ้ยอลังการมาก
โซนอยู่
เขามีแบบ background
ใช่ เป็น stage อะ
เออ
ประจำตัว
ทุกคนมีสารบุปผารวมเหนือยอด การต่อสู้นี้ไม่ควรพลาด
ดูสงสัยแต่เจ้าเล่ห์อุปทานขันธ์ห้าเจ้าติดตามข้าบรรลุธรรมไม่ดีกว่าหรอ
ชีวิตก็เหมือนกระดานหมากจิตใจมีความยึดติด ก็ย่อมถูกจำกัด ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ดีตรงไหนล่ะ
โอ้ย
วังสวรรค์แปรลักษณ์เขตแดนสารบุปผาของหวังซี
เขตแดนสัตว์ป่าของวังสี
นั่นแหละหวัง
ป่าไผ่แปรลักษณ์เขตแดนสามบุปผาของยุยถัว
เอามาให้หมด
เอาบ้างเอาบ้าง
ป่าไผ่
เสียงพิณแม้ยอดเยี่ยมแต่สุดท้ายก็หล่นน้ำค้าง
หนึ่งในวิชาสมบัติเสียงร้าย
อานุภาพก็เป็นเพียงภาพมายากระดานหมากทางโลกก็มีกำเนิดดำรงเปลี่ยนแปลงดับสิ้น
เสียงพิณเข้าสู่วิถีเล่ห์กลเป็นบทเพลง ทำลายหมื่นวิชา
ปัดเลย
เจ้าอวดอ้างว่าหลุดพ้นจากทางโลก แต่ก็เป็นคนในกระดานหมาก
หลบหิน
คาถาวัชระ
มาเปิดเคแดนไหม
หวังซีประทัดซึ่งหน้าดึงดูดความสนใจทั้งหมด เสียงคุณเหยาเย่แอบสั่งสมกำลังเพื่อรอโอกาส
แสงจันทร์หลากสี ค่ายกลศิลาแปรลักษณ์เขตแดนสามบุปผาของเสวียนคุณ
อันนี้เล่นเกมหลบหิน
พวกเขาคงวางแผนสังหารหลีถัวไว้ก่อน อุบายล้ำลึกจริง
สวย
เฮ้ย
ทุ่งบุปผาแปรลักษณ์เขตแดนสามบุปผาของเยาเย่
เอาแน่เดี๋ยวเย่
สี่คนชิงหนึ่งที่นั่ง สังหารข้าตอนนี้ใครที่นั่งรอรับผลประโยชน์
นี่ ข้าช่วยเจ้าเอง
หวังซีกับเหยาเย่เป็นคู่ปรับกันมาตลอดตอนนี้เปลี่ยนเป็นมิตรแล้ว ถือว่าข้าไม่เคยพูดนะ
อันนี้ช่วยแล้วเหรอ
ไม่ได้ช่วย มาคู่ปรับกันอ่ะ ก็ต้องช่วยปะเพราะว่าอ้าว อ๋อล้อมยายเยาเย่ไว้อยู่ เขาต้องช่วยหวังซี
จัดหนักจัดเต็มทีเดียวนะ
นี่มันอะไรกัน
ไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ยันเร่งความเร็ว
เร่งความเร็ว
แล้วนางล่ะ
ไปแล้วจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าทุ่ม
โอเค
สี่คน แต่สามค่าย พวกเจ้าเล่นกันสนุกเลยนะ
ไม่ฆ่าพวกเขาคนที่ตายคือข้า คิดจะแข่งขันกับสองคนนั้น ต้องผูกมิตรกับรี่ถัว
ตระกูลอายุวัฒนะของเจ้านะคบกันด้วยผลประโยชน์สินะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สิ่งนั้นคืออะไร
ซากโบราณอมตะผู้พิทักษ์โอสถเทพ
ผู้ที่ต่อสู้จนตายในสนามรบฝังร่างในแดนโอสถเทพรักษาจิตวิญญาณ จึงอยู่อย่างยืนยาว พลังของศพนี้ยิ่งใหญ่น่าทึ่ง โอสถเทพที่ใช้ไม่ธรรมดา มีการสืบทอดวิถีเซียนแฝงอยู่
เจ้ารักษาตัวที่นี่นะข้าจะไปแดนลับ หากเจอเยาแย่กับเสียงคุณจะได้จัดการซะ
เจ้ามั่นใจเหรอ ระดับสามบุปผารวมเหนือยอดเชียวนะ เหนือกว่าเจ้าเยอะ
ข้าถ่อมตัวที่สุดแล้วนะ พูดความจริงมาตลอดกลับไม่เชื่อ
วิชาค้นหาวิชาลับสืบทอดของตระกูลเฟิง
อ๋อที่ ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอ
พวกเราสี่คนแย่งกันยกใหญ่ เฟิงสิงเทียนไม่ส่งเสียงสักแอะแต่กลับค้นหาโอกาสวาสนา
มันเหมือนไม่ใช่ค้นหานะ
เขาฝึกถึงระดับแปรเปลี่ยนแล้วดูจากกลิ่นอายเมื่อครู่ เกรงว่า คงได้รับวิชาสวรรค์อนธการด้วย
ตระกูลเฟิง ปลดห่วงวัชระบนหัวข้า เราต่างแสวงหาสิ่งที่ตัวเองต้องการหากข้าเจอสามคนนั้น ข้าจะสังหารแทนเจ้าเอง
เจ้าจะทำอะไร
ไม่เกี่ยวกับเจ้าตอนนี้เจ้าบาดเจ็บ จะต้องพักฟื้น คนที่พึ่งได้มีเพียงข้า
กำไลหลิงซีเหนี่ยวนำสายเลือดตระกูลหวังได้
กำไรเหลียงซีอะ
ปฏิกิริยาเช่นนี้ หรือเขาคือคนที่ถูกตระกูลเฟิงสะกด
ยอดเขาไท่สวีสนามรบเซียน
ตระกูลเฟิงร้ายกาจเช่นนี้เชียวหรือ
แม้แต่สือคุณยังเอาไม่อยู่ เฟิงสิงเทียนแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ น่าแปลก ทำไมมีแค่เขาคนเดียว
เร็วหน่อย หากองค์หญิงยาวเย่หนีไปพวกเจ้าไม่รอดแน่
เป็นผู้ศึกษาจากสามพันทวีป
พวกเสสวะ แม้แต่ปราณเซียนก็
อัศนีบาสังหาร
ว้าย
ยังพูดไม่จบเลย
อ้าว
แม้แต่ปานเซียนเอื้อ
แม้แต่ปานเซียนก็อย่าเอื้อ
คนวิญญาณ
อย่าเพิ่งตาย
มีที่มายังไงกันน่ะโหเฟิงถึงก็บอกคำสั่งสะกดเขาไว้10 ปี
เฮ้ย ไม่ใช่เพราะเขาแซ่สือหรอกเหรอ ท่านบรรพชนเคยไม่ลงรอยกับพวกแข็งแกร่งตระกูลสือคนแซ่สือนั้นชั่วร้ายที่สุด
ทรัพยากรของเรามีจำกัดจะให้เขากับคุณชายช่วงชิงกันไม่ได้เด็ดขาด
ใครกล้าทำลายแผนการของข้า
วันนี้เราต้องต่อสู้กับผู้นั้น หากเจ้าช่วยก็คือปกป้องหวังซี
เขาไม่เกี่ยวข้องกับนาง แต่ข้าเฟิงสิงเทียน ยังไงข้าก็ต้องทำ
แย่แล้ว ยุ่งเหยิงหมดแล้วผู้เจ้าทำแผนการของข้ายุ่งเหยิงต้องสังหารให้หมด
อะไรวะ
อยู่เฉยก็เป็นบ้า
เขาสับสนวุ่นวายไม่เป็นตัวเอง ตระกูลเฟิงฝึกวิชามารตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อมารเขาแทรกเอง
นี่มันวิชาอะไร เหมือนกับผู้อมตะต่างดินแดนมาก
ข่มนรกแปรลักษณ์เขตแดนสามบุปผาของเฟิงสิงเทียน วังไท่สวีแหล่งโบราณอมตะแหล่งซ่อนโอสถเทพ
กลิ่นอายของโอสถเทพ สัตว์กล้วยไม้ไฟน้อยโอสถเทพกลายรูปร่าง
โอกาสแห่งโชคชะตาปรากฏขึ้นแล้ว
เอาอะไรวะอยู่เฉยสู้กันดีมาโอสถเทพได้วะ
เออ
อุ้ย
อันนี้คือ ยังไง
เหมือนโดนมารเข้าไปเมื่อกี้
ต้องฆ่าเฟิงเสียงเทียนปึ๊บสักพักโอสถเทพมาปึ๊บ
ไอ้คนที่ยืน
ใส่หัวไปให้หมด
ไม่รู้มันเป็นแบบ
เงาดำ
โดนคุมอยู่ไม่รู้ว่าใคร
ชาวโหดเหี้ยมมาก
เป็นถึงคนโปรดแห่งตระกูลเฟิง กลับเป็นคนโหดร้ายทารุณเช่นนี้
อยาก
เรียก
ถ้าเขาได้โอสถเทพเราสองคนต้องตายแน่
อัปเกรดชั่วขณะ ก็เลยต้องไปเอาโอสถเทพก่อน
เนี่ยเหรอ
น้องแปลง
กล้วยไม้กล้วยไฟไม้ไฟน้อย
สิ่งที่ได้ครั้งนี้เกินกว่าที่คาดไว้จริงๆขอบคุณทั้งสองที่ตัดใจให้
คงรู้นะใครได้อะ งง
เฟิงสิงเทียน เอาชีวิตเจ้ามา
อย่ามารบกวนข้า
ไม่เป็นตัวเองละ
วิถีเทพที่อักษร
วิชาสวรรค์บนทการโบราณของตระกูล
การจัดเตรียมไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ไป
ทำอะไรอะแกลเลอรี่ โชว์ภาพ
กลับมาเร็วห่วงเติมเอสกลับมาเร็ว
เฟิงสิงเทียน คนโปรดแห่งสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นเยาว์ของตระกูลเฟิง
เออ
อืม
เออนะ
เรื่องราวเยอะแยะมาก
ใช่
เกิดขึ้นเยอะ
เกิดขึ้นเยอะจนตามไม่ทันอีกแล้ว
<laughs> หลาย chapter
เออ
จริงแต่ก็พอจับได้คร่าวๆคือตอนแรกมันเหมือนเป็นการแบบต่อสู้กันของพวก
อ่ะบุปผา
เราสี่บุปผาใช่ป่ะ
สามบุปผาสามบุปผา
สาม
ไอ้สามบุปผาใช่ไหมเอ้ยหรือสามหรือสี่
สามแต่ว่ามีสี่คน
มันมีสี่คน
อ๋อมีสี่คน
มีสี่คนแต่เขาเรียกสามบุปผา
อ่
เพราะว่ามีดอกไม้
อะไร
า
สามดอกอ่า
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนเพื่อแย่งโควต้าอะไรสักอย่างหนึ่งมีแค่ที่เดียวเท่านั้นอะไรอย่างนี้แล้ว
อืม
อืม
ก็ปรากฏว่าฝั่งของน้องหวังซีเนี่ยเขาก็ถูกแบบถูกลุม
ตอน
ใช่
เนาะ
แรกจะเป็นอีกคนหนึ่งก่อน
อ่า
เออ
เออ
แต่ว่าเขาเนี่ยถูกลุมไปเนาะก็เลยแบบว่าเหมือนสือห้าวก็ตามมาเห็นพอดีก็เอ้ยต้องช่วย
อ่า
เออช่วยไว้เออ
หน่อยแล้วล่ะ พอเราได้เข้ามาก็ได้ชนะสหายได้การอะไรอย่างนี้พอช่วยเสร็จปุ๊บก็เลยแบบพาหนีมาเนาะแล้วก็เหมือนได้มาเห็น
อืม อืม
เนี่ยยายเฟิงเสียเอ้ยเฟิงเสียนเทียนเลยใช่ไหมว่าเหมือนจะแบบกำลังตรวจตาหาคนคนหนึ่งก็คือสือห้าวแหละเอาง่ายๆเพราะว่าเหมือนสือห้าวก็สืบค้นเจอแล้วว่าในประวัติสมัยก่อนน่าจะแบบเหมือนมีไม่แบบไม่ลงรอยกัน
เฟิงเสียงเทียน อ่า อ่า
เออไม่ลงรอยกับตระกูลสื่ออะไรอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็เลยพยายามตามหาแต่ว่าเหมือนตัวเองเหมือนก็คือฝึกวิชาแบบสาย
อ่า
ใช่
มารแล้วเหมือนตอนนี้มันควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม เหมือนแบบผิดแผนไปหมดแล้วแบบ
ใช่เออ
เออ
ว่าปวดหัว
ปวดหัว
ควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
ไม่ได้ก็เลยต้องหาโอสถเนาะใช่ปะ
เออ ไม่อยู่ใช่แบบว่าปวดหัวตอนนึงก็แบบสื่อฮาวก็ปึ้งได้กลิ่นโอสถเทพปึ้ง
อ๋อ
อืม
แล้วอยู่เฉย
แล้วก็ไปเจอทางเข้าเออ
ทุกคนก็เห็นทางเข้าแล้วทุกคนก็ไปต้องเอาโอสถเทพก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันคงเป็นโอสถที่แบบว่าพนุภาพดีแหละเนาะ
ก็คือประมาณว่าถ้าแบบว่าไอ้เฟิงเสียงเทียนได้ไปก่อนนะก็อาจจะสู้ไม่ได้แหละก็
เออ ใช
อืม
เลยต้องแบบว่ารีบแย่งมาอะไรอย่างเงี้ย
่ เอออย่าน้องน้องกล้วยไม้กล้วยไม้ไฟน้อยใช่ปะ
เออ
<laughs> ก็เลยแบบต้องหนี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 มาสุดท้ายก็กลายเป็นสือห้าวก็คือมาปกป้องเอาไว้ได้
อ่า
สื่อฮาวน่าจะมาถึงก่อนอะไรเงี้ยเออ
ก่อน เออเนาะก็เลยจบที่ว่าตรงนั้นไปแต่ว่าจะยังไง
กำลังล่าอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นล่าวิชาอะไรแล้วก็กำลังจะจบยังไง
อืม เออ
จะจบยังไงอ่ะต้องมาเราดูกันต่อเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
เออ
Reaction กับ Anime โลกสุดแบบใน EP ที่ 221 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ที่นึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ